ตอนนี้นะคะ มาป่าแล้วนะคะเพื่อนๆหาที่จอดรถไม่ได้ เพราะว่าที่จอดรถอันเก่าอ่ะ เขาเอาไม้มากั้นนะคะก็เลยไม่มีที่จอดเนาะอยู่ในป่า ยังไม่เจอเห็ดนะ เจอแต่บลูเบอรี่ ป่าที่เนี่ยรกมากเลยนะบลูเบอรี่ค่ะนี่ ไม่ค่อยดกนะตรงเนี้ย ต้อยนั้นไปกะอ่า we go last year หรือเปล่ามิกะ over there ป้าเลียเนาะนี่นะคะ เก็บเอาไปทำเค้กยังไม่เคยเอาเอาไปขายนะคะ ไม่รู้ว่าขายยังไง เนี่ยเยอะมากโอ้ยฝั่งนี้ ส่วนมากจะเก็บเอาแค่ไปกินอ่ะไม่ได้ขายอ่ะอันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ นี่นะคะเห็นไหมเห็ดอีหยังเนาะนี่เนี่ยนี่นะคะเพื่อนๆอันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดผึ้งไหมนี่นะคะเดินมาครึ่งป่าแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะยังไม่เจอเห็ดสักดอกเลยอ่ะเออป่าแถวบ้านหนูยังไม่ขึ้นนะคะมันยังไม่ขึ้นเลยตรงเนี้ยมีคนไปเก็บมาเก็บแล้วนะคะเห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยกันเตรเลยเมื่อวานตอนนั้นเมื่อวานก่อนตอนนั้นนะคะหมิวมาหมิวเจอกันเตรเลยตรงนี้นะคะแต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วนี่มีแค่ดอกเดียวน่าจะมีคนมาเก็บแล้วบลูเบอรี่จ้ามันเริ่มสุกแล้วนะเนี่ยเก็บเห็ดไม่มีนะคะผลไม้ป่าเขาขายราคาแพงนะเป็นถังหนึ่งอะนี่นี่นี่เดี๋ยวกินสดๆเลยนะคะ เปรี้ยวหวาน แซ่บมาก เพื่อนๆค่ะหมิวเจอเห็ดเหลืองแล้วนะคะ นี่โอ้โห นั่นไงนั่นไงฝั่งนู้น นี่นะคะ ดู นี่ สวยงามมากเลย จะเก็บเลยนะคะ เอาไปผัด เอาไปผัดกินเย็นนี้ อาหารเย็น นั่นกับปลาเลียน เอาถุงมือมานะคะ แต่เราไม่คิดว่ามันจะเจอไง นี่ เก็บเลยแล้วกัน เอาไปผัดเย็นนี้นะคะ ว้าวมิวไม่เคยเจอเห็ดเหลืองเยอะขนาดนี้เลย อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ปกติแล้วอ่ะ ไม่ค่อยเจออ่ะ เฮ้ยมันอยู่เป็นแบบนี้เลยนะเนี่ย เจออีกสักประมาณนิดนึง อีก อีกกองหนึ่งเขาด้วยนะ อีกกลุ่มหนึ่งนี่คือเอาไปผัดได้เลยนะ นี่ โอ้โห ไม่คิดว่าจะเจอตื่นเต้นมากเลย ที่สวีเดนนะเห็ดเห็ดเนี้ยเยอะนะ แล้วเขาก็เอามาขายที่ฟินแลนด์อ่ะ นี่ ว้าว เดี๋ยวดูอีกนะคะว่ามันจะมีอีกไหม นี่ไง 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 เหมือนมันกำลังขึ้นเลยเนาะมิกะ นี่ เก็บเห็ด มันกำลังขึ้นเลยเผื่อมันอยู่ตาม นี่นี่โมเดลแมวบางโปนมาช่วยแบบประสาท เห็ด ดูก่อน มันอยู่ตามไอเนี่ย อุ้ย ขออภัยเล็บนะคะ เล็บออกหมดแล้ว นี่ โอ้โห ว้าว พอได้แกงนะคะ เอาไปผัด ตรงโน้นก่อนเดี๋ยวหาดูอีกก่อนนะจ๊ะ เผื่อเจออีกนะคะ นี่นี่อันนี้มันยังเล็กอยู่เลยนะเนี่ย เห็นไหม ปล่อยไว้ก่อนไป นี่ไง มันกำลังขึ้นเลยนะคะ เนี่ย เล็กๆ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยกำลังขึ้นเลยนะ ป้าเหลียนมตาเปี้ยนี่เสียงคนเดินอ่ะนี่นี่นี่ไปจ้ะสามีบอกว่ามันชอบขึ้นตามหินอะไรแบบเนี้ยเนี่ยนะคะหมดแล้วมั้งน่าแกก็ On paljon mutta pieni. Ei tule iso vielä. เห็ดผึ้งค่ะเพื่อนๆค่ะ ดู แต่มันเน่าแล้วอะเห็นไหม เนี่ย เน่าแล้ว มิวนะคะ บอกมิกาว่าเธอถ้าเจอ ถ้าเจอเห็ดให้เรียกฉันนะอะไรเงี้ย มิวไม่ได้เอาตะกร้าเอาถังอะไรมานะ เอาแค่ถุงมานะ ถุงยางอะ ถุงพลาสติก เนี่ย เห็ดเนี้ยขายในในห้างอะแพงนะ ประมาณ กล่องละสองร้อย ห้าหกยูโรอะ เอาไปผัด ไปผัดผัดผัดหนูอยากได้เห็ดเนี้ยเยอะๆเลยนะ แต่มันไม่ได้อะ ไม่เคยได้เยอะ อันนี้ครั้งแรกมั้งที่ได้เยอะขนาดเนี้ย ปกติได้แต่เห็ดผึ้งอะ เรียนเสร็จก็มาเลยนะคะ งานเยอะมากเรียนอะ มีแต่งานกลุ่มนะ อาทิตย์หน้าต้องไป present หน้าห้องนะคะ พูดภาษาฟินยัง งูปลาปลาอยู่เลยต้องไป present งานอะ ส่วนมาก งานกลุ่ม เรียนที่นี่นะ ส่วนมากเขาจะแจกงานให้ไปทำนะคะ งานกลุ่มงานอะไรเงี้ย การบ้าน การบ้านเยอะมากจะบอก สมมติเรามีสิบครูก็คือ การบ้านสิบคนนะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ หาต่อจ้า ดูนะคะเพื่อนๆเขาตัดไม้นะคะ นี่เนี่ย เขามาตัดไม้ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเห็ดจะขึ้นไหม เห็ดผึ้งนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่มิวไม่เอาหรอก มันน่าจะแบบแก่แล้วนะคะ นี่ มิวเจอเห็ดเหลืองอีกแล้วนะคะ ฝั่งนี้ นี่นี่นี่เดินมา นี่จ้า นี่ นี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ บอกมิกาว่าถ้าเธอเจอให้บอกฉันนะ นี่นะคะ ว้าย เออ ดอกบานๆเนี่ยชอบ ชอบนะคะ กาเดตึกกะกุยวะอย่า อาริงโก มิกาบอกว่าเห็ดเนี่ยมันชอบแดดนะคะ นี่นะ นี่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  เก็บก่อนเก็บก่อน ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เจอเห็ดเนี่ยเยอะอะ ปกติ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม้ทิ่มตูดนะคะ ไปถ่ายจากโทรศัพท์นะเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้เอากล้องมา โกโปร มาแต่มันซูมไม่ได้นะก็ เลย ถ่ายจากนี้เลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าชัดไหมนะคะ เราต้องเปิดหานะเนี่ยเห็นไหม นี่ มันอยู่ใต้ใบอะ ว้าว ป้าเลยอน วิ ดูมิวแค่ทำแบบนี้นะคะ มันอยู่ใต้เลย ตื่นเต้นเฮ้ยทากเฮ้ย ตัวใหญ่มากเลยอะ ทากทากทาก ทากทากทาก ต้องหาดีๆ เดี๋ยวเก็บฝั่งนี้ก่อนอุ้ย แดดแดด ดีนะเขาตัดไม้พอดีเลยเนาะแล้วแดดมันก็ ส่องมานะคะมันก็ขึ้น นี่ ว้าว ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ <laughs> เจอเห็ด สองพันยี่สิบ เห็ดนะคะ ไม่คิดว่าจะเจอ มิวไม่ได้เอาแว่นมานะใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ถ้าไม่ได้ใส่ก็มองไม่เห็นอะ ดูนี้โอ้โห ดูนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ เงี้ยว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  นี่อะสวยมาก เดี๋ยวค่อยไปตัดขาดีกว่าหาก่อนเนาะ นี่นะสวย คล้ายๆเห็ด นางฟ้าเลยอะเนาะเอาไปแกงอะ เห็ดผึ้งค่ะเพื่อนๆ เห็ดผึ้งขาลาย เฮ้ยนั่นไง เจออีกแล้ว นี่ ผึ้งลายจ้ะ อุ้ยมีลูกด้วย อุ้ย สามนะคะ นี่เด้อ เห็ดผึ้ง อุ้ย ว้าว สามดอกจ้า นี่ อุ้ย ทากิน ค่อยไปตัดขายเนี่ย ถ้าตัดไปแล้วมันจะดำนะคะ ค่อยไปตัด ยังไงมิวเจอเห็ดเหลืองอีกแล้วนะคะ มันอยู่ใต้ไม้แบบเนี้ย ใต้ไม้อะ โอ้ย ว้าว สามดอก ไม่ค่อยไปตัดขา หาก่อน เร่งรีบ เวลาเร่งรีบ ไปจ้า ดูขี้สัตว์นะคะ เห็นไหม เนี่ย เป็นก้อนๆอ่ะ เยอะมากเลย การตะเรเลย มิกะเดินผ่านแล้วนะคะ ไม่เห็นอะ สายสายตาฝ้าฟาง นี่ นี่
Miksi minä en näe?
แค่เดียวนะ มิกะว่าทำไมฉันไม่เห็น เฮ้ย นี่ไง คือมันกลบอยู่นะคะ นี่เห็นไหมเนี่ย ตอนแรกมิวไม่ได้ตั้งใจจะเปิดนะคะ พอเปิดไปปุ๊บ นี่ อุ้ย เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีอีกไหม เดี๋ยวดูกันว่ามันจะมีไหม มิกะเดินมาแล้วนะ มิวก็อยากจะมาดูอีกนะว่า มันจะเจอหรือเปล่านะคะ เจออีกแล้วนะคะ ดอกหนึ่ง เฮ้ย สามดอก ตอนแรกคิดว่าดอกเดียว นี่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  ฮะ
Kantarelli täällä.
มีกะเดินเดินตั้งนานเพิ่งเจอบอกว่าเนี่ยฉันเพิ่งเจอ เห็ดเหลือง สงสารจังเลย มันชอบอยู่ใต้มันชอบอยู่ ใต้แบบนี้นะคะเห็นไหมเนี่ย ใหญ่เดี๋ยวต้องคลิกทำไมเดี๋ยวมันชอบอยู่ใต้ค่ะ ปลาเรียนไว้
Ei siinä on varmaan kuka. Ei niitä ole paljon lisää.
ไหน ห้า เก้า มันชอบอยู่ตามแบบนี้เนาะ อุ้ย โอ้ย กว่าจะได้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆดู อันนี้ถ้ามองไม่ดีๆอ่ะมันไม่เห็นเลยนะคะมันอยู่ใต้แบบนี้นะเห็นไหม นี่ เห็นโบ๊ะจ้า ปื๊บนี่สองดอก จัดไปสองดอกจ้า เย่ไปค่ะ มาต่อ ตาม ต้องมองดีๆนะ เห็ดผึ้งค่ะเพื่อนๆค่ะแต่มันแก่แล้วอ่ะนู่นอ่ะ อยู่ก็ไม่เอาหรอก นี่เห็นไหม ว้าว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  ก็ปล่อยไปนะคะ ปล่อยไป เห็ดผึ้งค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ โหดอกใหญ่มาก โห ดูอันนู้นนะคะฝั่งนู้นอะสองดอกแต่มันแก่แล้วนะคะอันเนี้ยเดี๋ยวดูก่อน นี่ โคตรใหญ่เลย ว้าว ยังใช้ได้อยู่นะคะ นี่นะ นี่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  อันนี้สองดอกแก่แล้ว นี่นะคะ เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่มัน พิการนะคะ เห็นไหม เนี่ย แต่มันก็ยังกินได้อยู่นะ แต่มีไม่เอาหรอก ปล่อยให้ทากกินไป เหนื่อยแล้วนะ หิวน้ำ หรือจะเดินไปฝั่งนี้แล้วก็จะกลับแล้วนะคะ งู เฮ้ยไม่กล้าเอ๊ะแต่อะไร มันก็คิดว่าเจอเห็ด เจองูเรียกมา กื้อไป
Joo.
เฮ้ย เอ๊ะแต่ บอกว่า มาเร็วๆแต่ แหม
Näyttäkö?
เดี๋ยวตัวละ ตกใจเลย มาเร็วๆ มาเทควิดีโอค่ะ นี่ก็คิดว่าเจอเห็ด เห็ดดอกใหญ่อะไรเงี้ย ไปดูฝั่งนี้ ดูนะคะ เก็บกิน เก็บเอาไปขาย ผลไม้เก็บที่ฟินแลนด์คือไม่ต้องจ่ายภาษีนะคะ เก็บฟรีเลยนะ เก็บเอาไปขาย นี่ เฮ้ยเยอะมากเลยอะ ว้าว ก่อนกลับบ้านนะคะ แวะกิน เก็บบลูเบอรี่ค่ะ นี่ มิวนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะ วันนี้พามาเก็บเห็ดนะคะ ก็ได้พอผัดนะคะ จะเอาไปผัดกิน เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะกินอะไร จะเอาทำมันไปกินอะไรดีอ่ะ จะเอาไปผัดหรือว่าจะเอาไปทำซอส เอาไปแกง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ มาค่ะ มาหนึ่งสองสามอืม อืม อร่อยมาก คือมันหวานแบบสุกเต็มที่แล้วนะคะ มิกะนั่งอยู่ฝั่งโน้น เก็บกินสดๆ ผลไม้ป่า เดี๋ยววันหลังไปเก็บดีกว่า แต่เราจะเก็บเอาไปไว้กินเองเนี่ยเอาแช่ช่องฟิตไว้นะคะ กิน นี่แมวบองโอนมาเดอร์นี่ อืม งานครั้งนะ มาจ้า อืม หืม อุ้ยเจอกันนาเหอะ โอ้ สงสัยจะไม่ได้กลับบ้านนะเนี่ย เพราะว่ามันดกมากเลยเห็นไหม นี่ วาย ใหญ่ หืม เก็บกินสดๆ เก็บปุ๊บยัดเข้าเป๋า <laughs> มิกะไปไหนแล้วอะอยู่ฝั่งนู้น อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูนะคะ เห็นไหมเนี่ย เก็บผลไม้ ธรรมชาติให้มา แซ่บมากเวอร์ เฮ้ยฝั่งนู้นดกมาก อยู่ในป่าไม่อดตาย นี่เห็นไหม เจริญครั้งแม่บางปูนเอ้ย ปีนี้ผลไม้ดกนะแต่คนไทยเรามาเก็บไม่ได้นะคะ เพราะว่าโควิดเนาะ ไม่งั้นก็ได้เงินกลับบ้านเยอะนะ ปีเนี้ย หวาน ปอโร ปอโรเสียเหรอ เจอสัตว์นะคะวิ่ง ดงบลูเบอร์รี่จ้า นี่ดกมากเลยนะคะ เห็นไหมนี่ โห ดูนะคะ เนี่ยคือตรงเนี้ยดกมาก ปีนี้ดกมากเลยนะคะ นี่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  โอ้ยยุงยุงยุง โอ้ย ดูนะคะ นี่เด้อ โอ้โห มาเก็บเด้อเพื่อนๆค่ะ เนี่ย เยอะมาก ดูให้ดู ฝั่งนี้ นู่นนู่นนู่น เห็นไหม เยอะมาก ที่ฟินแลนด์ โอ้โห คือไม่รู้จะพูดว่าอะไรแล้วนะคะ พูดได้แค่คำว่า โอ้โห <laughs> โอ้ยเจริญพลังแมวบางปูเนี่ยเออ กินจน อืม ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้าเนาะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ช่องมิวด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ